สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแนะนำตัวนี้ครับเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะรุ่น Solar Cell Black Edition นะครับตัวนี้สั่งงานผ่านมือถือได้ทั่วโลกเลยนะครับไปอยู่ที่ไหนก็สั่งงานได้เลยนะดูภาพผ่านมือถือแบบนี้เลยนะฮะนี่สั่งงานหมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะอ่านี่นะฮะสั่งงานกันแบบนี้เลยครับผมครับอ่าสุดยอดมากๆเลยครับผมครับอ่าไปอยู่ที่ไหนก็ใช้งานได้เลยนะครับอ่าตัวนี้นะฮะมันแค่ไปติดตั้งเนาะที่ไหนก็ได้ครับที่มีแสงแดดใช้งานได้หมดเลย ตัวนี้นะฮะอ่าแดดส่องมาที่แผงโซลาร์เซลล์มันก็อ่าชาร์จไฟนะฮะนี่พลังงานไฟฟ้าส่งมาที่ตัว อ่ากล่อง power box เนาะ power box ก็จ่ายไฟมาให้ตัวกล้องนะฮะตัวกล้องตัวนี้ใส่ซิมมือถือนะครับอ่าไปติดตั้งที่ไหนก็ได้นะครับขอให้แบบว่ามีสัญญาณมือถือก็ใช้งานได้เลย เราอยู่ที่ไหนก็ดูได้เนาะกล้องตัวนี้ติดอยู่ที่สวนนะฮะอยู่ที่นาที่ไร่เราเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวต่างประเทศก็ดูผ่านมือถือได้เลยนะฮะดูออนไลน์ได้เลย จะมีมือถือกี่เครื่องก็ติดตั้งได้หมดเลยนะดูได้พร้อมกันได้ทุกเครื่องเลย จะติดตั้งกล้องกี่ตัวก็ดูได้นะครับตัวนี้เนาะอ่าถึงเราไม่ดูนะครับตัวนี้มันมี memory card นะฮะใส่ memory card ได้ถึงสูงสุดร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ดูย้อนหลังได้ยี่อ่าได้สองเดือนนะฮะดูย้อนหลังได้สองเดือนนะสูงสุดร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ดูย้อนหลังได้สองเดือน แล้วก็ตัวนี้นะฮะเราก็ดูออนไลน์ผ่านมือถือแล้วก็ดูย้อนหลังผ่านมือถือเลยนะฮะตัวนี้นะฮะไปที่หน้าเมนูเล่นกลับแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะเราก็เปิดดูภาพได้เลยนะเมนูเล่นกลับนี่นะฮะจะไปดู อ่ามันก็มีวันที่ขึ้นมาแบบนี้เราก็เลือกเอาเลยเนาะจะเอาวันที่เท่าไหร่นะฮะสมมุติว่านี่นะฮะเราจะดูย้อนหลังอ่ะสัก อ่าบ่ายสองแล้วกันนะฮะเราก็เปิดดูภาพแบบนี้เลยนะฮะนี่ แบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นภาพแบบนี้เลยเนาะอ่าตอนนี้ผมติดตั้งอยู่ด้านนอกนะครับเราก็เลือกวันที่แบบนี้เลยเป็นภาพและเสียงเลยเนาะวิดีโอเนาะก็เลือกเอาได้เลยอ่าสองวันนี้นะครับอ่าตัวนี้ช่วงฟ้าบ อ่าสักบ่ายสามแล้วกันเนาะ อ่าก็ดูแบบนี้เลยนะฮะ ปั๊บแบบนี้เลยนะฮะอ่า ภาพกลางคืนดิดูกลางคืนนี่มีไหมกลางคืนกลางคืนมีครับผมครับอ่าภาพกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่าทั้งภาพและเสียงเลยนะฮะนี่นะครับเป็นภาพขึ้นมาแบบนี้เลยอ่าใช้งานง่ายมากๆเลยตัวนี้อ่าสามารถพูดคุยผ่านตัวกล้องได้เลยนะฮะตัวนี้เนาะอ่าเป็นระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็พูดคุยได้เลยอ๋อมีคนอยู่สวนหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าตัวกล้องก็มีเสียงดังนะครับผมครับอ่าก็ เราเดี๋ยวเราจะมาปลูกผักปลูกหญ้ากันนะครับอ่า คนที่อยู่กล้องก็พูดมาที่ตัว อ่ามาที่มือถือได้เลยนะฮะก็จะดังมาที่มือถือเราได้เลยนะครับผมครับอ่าก็จะได้ยินเสียงมาที่มือถือเราเลยนะฮะนี่นะฮะอ่า
อ่าก็จะได้ยินเสียงมาที่
อ่าเดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนนะครับ ฟับนะฮะแล้วตอนนี้มันมี แอล อี ดี นะฮะมี แอล อี ดี นะฮะฟับดูที่ตัวกล้องนะครับนี่นะฮะ อ่าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยนะฮะมี แอล อี ดี ส่องสว่างยามค่ำคืนเนาะหรือว่าเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้เนาะคนเดินผ่านมันมามันก็จะติดตั้งติดให้เองเนาะแล้วก็มีอินฟราเรดนะฮะตัวนี้มีอินฟราเรดด้วยนะครับอ่าสามารถดูภาพย้อนหลังเอ้ยดูภาพกลางคืนได้ชัดเจนเลยนะฮะตัวนี้เป็นเลนส์มุมกว้างนะฮะสี่มิลเนาะเลนส์ใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นเลนส์ใหญ่มากๆเลยอ่าจะดูผ่านมือถือออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดเลยนะครับผมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีสัญญาณการขโมยด้วยนะอ่าสมมติว่าเราไม่อยู่นะครับเราก็เปิดการป้องกันไว้นะฮะอ่าเราสามารถ เปิดการป้องกันไว้นะฮะนี่นะฮะเราก็เปิดไว้นะฮะ อ่าสมมติว่าเราไม่อยู่นะฮะเราก็กลัวคนมาขโมยของที่สวนเราเนาะเราก็เปิดไซเรนไว้นะครับสมมติมีคนผ่านมานะฮะฟับ อ่า นี่นะฮะกล้องมันก็จะร้องแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะกล้องมันก็จะร้องแบบนี้เลย นี่นะฮะมีผู้บุกรุกนะฮะ เดี๋ยวปิดก่อนนะปิดก่อนฮะแล้วมันก็จะส่งภาพแล้วก็อ่ามาที่มือถือเราเราเลยนะฮะอ่าผมปิดก่อนนะครับปิดก่อนปิดก่อน อ่าปิดระบบก่อนฟึบอ่าชึบ นี่นะฮะมีตัวจับการขโมยได้ด้วยนะครับผมครับแล้วก็ดูย้อนหลังผ่านมือถือแบบนี้เลยดูออนไลน์แบบนี้เลยนะฮะอ่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมครับ สนใจยังก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะฮะตัวนี้เนาะใช้งานง่ายมากๆเลยมีคลิปวิดีโอสอนติดตั้งนะฮะสามนาทีเสร็จเลยเนาะอ่าเอาตัวแผงนี้ไปตากแดดไว้นะครับเสร็จแล้วลืมบอกไป ตัวนี้เป็นรุ่น Black Edition นะฮะตัวนี้รุ่นเป็นรุ่น Black Edition ตัวนี้สายยาวนะฮะจากตัว ตัวกล่อง Power Box มาที่ตัวกล้องสายยาวสิบเมตรนะฮะอ่าเราจะลากกล้องไปติดที่ไหนก็ได้นะฮะอ่าสายยาวสิบเมตรนะครับชุดนี้นะครับอ่าไม่ต้องมาติดตรงใกล้แผงเนาะแผงอาจจะอยู่ด้านบนเนาะรับแสงแดดตัวกล้องจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้โอ้ยลืมบอกไปตัวนี้กันน้ำกันฝนนะครับผมอ่ากันน้ำกันฝนอ่ะลืมไปสมมติว่าฝนตกผมเทสให้หน่อยสมมติว่าฝนตกนะฮะอ่าฝนตกฝนตกฝนตกโอ้ยมันกันน้ำกันฝนบางคนบอกโอ้ยฉันไปติดกลางแดดได้ไหมติดได้ครับผมครับมันกันน้ำกันฝนนะฮะอ่านี่นะฮะ สั่งงานได้เหมือนเดิมนะฮะผมจะลองสั่งงานให้หมุนดูนะครับนี่นะครับ สั่งงานได้ปกตินะครับทุกคนดูที่ตัวกล้องนะครับ อ่าสั่งงานได้ปกตินะฮะนี่นะฮะนี่นะครับสั่งงานได้ปกตินะฮะเอาลองเปิดไฟดูซิเปิดไฟดูซิ นี่นะครับโอ้โหปกติทุกอย่างนะครับผมครับปิดไฟ อ่าลองพูดดิลำโพงเป็นยังไงบ้างโดนน้ำแล้วเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าดังปกตินะครับใช้งานได้หมดนะฮะอ่า อ่าโอเคยังไงก็สนใจนะฮะพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผมครับตัวนี้โปรโมชั่นนะฮะพิเศษสุดนะครับตอนนี้นะจากราคาปกตินะฮะราคาปกติ ห หมื่นสามพัน บาทนะฮะอ่าโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเหลือลดเหลือพิเศษเลยนะฮะสำหรับเดือนนี้เลยอ่าเหลือชุดละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่บ้านจาก หมื่นสามพัน บาทนะฮะลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่บ้าน แถม memory card ให้อีก สามสิบสอง กิกะไบต์ดูย้อนหลังอีก ยี่สิบ วันเนาะมันเต็มแล้วมันวนทับไปอีกเนาะโอ้โหสุดยอดมากๆเลย สินค้ามีรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะฮะรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเลยอ่ามีปัญหาก็ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยไม่ต้องรอนะฮะโอเค สุดยอดมากๆเลยนะครับผมครับรุ่นนี้ฮะ The Best Black Edition นะครับผมครับ สวัสดีครับ